อ๋อเหมือนพี่เคยส่งมาแล้วเนาะ
เออ
มันย่อยพี่อันเนี้ยอืมจะมีราคาแค่นี้พันกว่าบาท
เหรอ
นอกนั้นก็ยังไม่ค่อยมีราคา พี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
เนี่ยมาเที่ยวพอดีก็เลยแวะเข้ามาเพราะว่าถ่ายก็ขายไม่ค่อยเป็นกับเขา
อืม อ๋อครับพี่ อย่างนี้ก็ยังยังไม่ค่อยเล่นกัน ถ้าเป็นพ่อรวยก็จะเป็นพวกเลื่อนไตรมาสชนะจนอะไรพวกนี้ นี่เลย อันนี้ก็เพราะพ่อรวยจะออกหลายวัด จะมีวัดอื่นด้วย ถ้าขายแต่ก่อนอ่ะพอได้ราคาอยู่ตอนนี้ไม่ค่อยมีราคาแล้ว
อืม
พ่อรวยตอนนั้นขึ้นไปเยอะ ถ้าตีรวมๆก็ลองดูแล้วกันเนาะพี่เนาะลองดู ส่วนใหญ่พี่เป็นพระกฐินที่แบบว่าอาจจะทำบุญทำอะไรมาอย่างเงี้ย
เออ
ประมาณนั้นนะครับพี่ ผมตีเหมาให้แล้วกันพี่อะรวมๆเนาะ
ผ่านมาทางนี้ก็เลยเออลองแวะมาดู
ก็ประมาณร้อย
บ้านช่องห้องหอเป็นไงบ้างอะไรบ้างสบายดีไหมอะไร
<laughs> ถือว่าแวะเวียนมาเที่ยวหากัน
จ้า
เอาน้ำดื่มน้ำอะไรไหมพี่เดี๋ยวผมอ๋อกินมาแล้วเนาะ
ไม่เอาไม่เอากินกาแฟแล้วเมื่อกี้นะ
โอเคพี่อ่ะงั้นตรงนี้รวบไปเลยแล้วกันเดี๋ยวนับเป็นชิ้นไป อันนี้อันนี้ย่อยๆนะพี่นะก็ตามราคาไปแต่ถ้าเป็นชิ้นไหนที่มันเล่นกันนะผมก็ตีราคาให้เป็นชิ้นไปถ้าอย่างเงี้ยพันกว่าบาท อันนี้แต่ก่อนขึ้นไปเกือบพันแต่ตอนนี้ขายไปล่าสุดสามร้อยห้าสิบ อันนี้เขาเรียกว่ามหาลาภปีสี่สิบ
เก็บให้ถูกทางไม่ใช่อะไรใช่ไหมพอเรามาดูอย่างสมมติดูไลฟ์ดูอะไรแล้วรู้แล้วว่าเออพระอันไหนของพวกเพี้ยนที่เล่นแล้วมีราคาเพราะว่า
ใช่พี่ ใช่ใช่พี่ใช่ครับถ้าอย่างเงี้ยพี่ซื้ออย่างเงี้ยดีกว่า
เออเพราะพี่สเปซสปะมาเอาย่อยๆมามั่วหมดพอบอกหลวงพ่อเพี้ยนก็เอามาครับผมโอเค
พี่สุทินใช่ไหมครับ เพราะอย่างเงี้ยมันซื้อได้แต่เวลาขายขายไม่ได้เหมือนอย่างเงี้ยพี่อาจจะไปบูชามาองค์ละสองร้อยร้อยหนึ่งขายไม่ได้เลยสู้สู้ซื้ออย่างงี้ดีกว่า ซื้ออย่างงี้มันยังแบบพออันนี้กว่าครับพี่หรอผมโอนตังไปแล้ว แต่อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ว่าเช่ามาเนาะพี่บูพี่แถมมาได้แบบเขาให้มาอะไรมั่งอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นพระแบบหลักๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ โอเคนะครับเมื่อกี้ก็ได้เช่าพระมาชุดหนึ่งเนาะเป็นพระย่อยๆนะครับพี่เขาก็นำพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยมาแบ่งปันก็ช่วยพี่เขาซื้อไปนะครับสำหรับรายการย่อยๆอ่ะนะครับก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่มีพระเครื่องเนาะหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันให้ผมก็ สามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามีรายการไหนมาให้เช่าอีกก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
My body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.